รีวิวเกม Animal Crossing เกมที่เป็นมากกว่าการปลูกผัก หนีโลกอันโหดร้ายไปสโลว์ไลฟ์ที่เกาะร้าง เป็นกระแสฮิตมาก ๆ กับเกม Animal Crossing New Horizons เชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องเคยเห็นผ่านตามาบ้างอย่างใน Facebook ออยเนี่ยก็เต็มหน้าฟีดเลยค่ะ อย่างที่ออยเห็นมีคนแชร์กันเยอะ ๆ นะคะ ก็มีบริษัทญี่ปุ่น แทนที่เขาจะประชุมกันใน Zoom ประชุมกันใน Hangout เขามาประชุมกันในเกม Animal Crossing ค่ะ ก็คือเอาคนในบริษัทเนี่ยมาอยู่กันในเกาะแล้วก็ประชุมกัน แต่ว่าเท่าที่เห็นเขาบอกว่าไม่ได้งานนะคะ เกมสนุกเกินก็เลยไม่ได้ประชุมเลยเล่นกันอย่างเดียว ซึ่งราคาเกมแบบตลับเนี่ยก็สูงขึ้นตามความฮิตไปมาก ๆ อาจจะเพราะว่าคนมีเวลาเล่นมากขึ้น กักตัวเหงาๆ อยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรก็เล่นเกมนะคะ แต่ซื้อแล้วจะคุ้มเงินหรือเปล่า วันนี้ออยลองเล่นจริงมาแล้วค่ะ จะมารีวิวให้ฟังกันนะคะ เกม Animal Crossing New Horizons เป็นเกมแนวใช้ชีวิตอิสระจำลองการใช้ชีวิต เป้าหมายของเราก็คือการสร้างบ้านแต่งบ้านตกแต่งเกาะของเราให้สวยงาม เรื่องย่อคร่าวๆของเกมก็ประมาณว่าเราซื้อตั๋วเครื่องบินเพื่อหนีความวุ่นวายไปอยู่เกาะร้าง พอไปถึงก็ตั้งรกรากตั้งแต่สร้างเต็นท์หาวัตถุดิบต่างๆ มาขาย ปลูกต้นไม้ เก็บผลไม้ทำความสะอาด ตกปลาจับแมลง เพื่อหาเงินใช้หนี้ที่เรากู้มาซื้อเกาะ พอใช้หนี้เสร็จก็กู้เงินมาซื้อบ้านต่อ พัฒนาเกาะของเราต่อไปค่ะสำหรับออยเกมนี้ก็จะ feel ประมาณ The Sims ผสมกับ Harvest Moon มีทั้งการใช้ชีวิตทั้งการปลูกผักทำสวน เหมือนกับเกมที่เราเคยเคยเล่นมากันเลยค่ะ เราสามารถสร้างตัวละครของเราตกแต่งความสวยงามได้ ทั้งซื้อชุดเพิ่มก็ได้อย่างออยเนี่ยชอบช้อปปิ้งมากๆ ชุดเยอะมากค่ะ เราสามารถทำอะไรก็ได้ตามใจเดินเล่นตกปลาแต่งบ้านทำสวนชิลๆ slow life กันไปเลย เกมนี้เหมือนเป็นชีวิตที่ สอง ของเราเลยค่ะ เหมาะมากๆกับช่วงนี้ เพราะว่าเรากักตัวอยู่บ้านเบื่อๆใช่ไหมคะ ก็ออกไปเดินเล่นบนเกาะออกไปเดินเล่นในเกมชิลๆแทนไปก่อนแล้วกันค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบอะไรที่สเปะสปะอยากเล่นเกมแบบมีเป้าหมายเนี่ยเขาก็มี quest ให้ทำนะคะ ชื่อว่า Nook Miles ทำ quest สะสมไมล์ไปแลกรางวัลได้ด้วย แต่สิ่งที่ออยชอบมากที่สุดในเกมนี้ก็คือเวลาค่ะ เพราะเวลาในเกม sync กับเวลาในโลกแห่งความจริง ถ้าเราเล่นตอนค่ำบรรยากาศในเกมก็จะเป็นเวลากลางคืนทำให้เรารู้สึกเสมือนจริงมากๆ และถ้าวันนั้นๆเป็นวันพิเศษ อย่างเช่นวันคริสต์มาสเกมเขาก็จะมีจัดกิจกรรมและบรรยากาศตามเทศกาลจริงเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของภาพและกราฟิกก็ทำออกมาเป็นสไตล์น่ารักน่ารักแต่ออยชอบนะคะ เพราะ detail ต่างๆทำออกมาได้ค่อนข้างดี ทั้งใบไม้กิ่งไม้ลม แสงและเงาต่างๆ ถือว่าสวยเลย Sound Effect และเพลงก็ดีมากๆ เพลงเยอะมากเลย เปลี่ยนเพลงใหม่ทุกชั่วโมงไม่เบื่อแน่นอน เกมนี้เหมาะกับทั้งคนที่เป็น introvert แล้วก็ extrovert เลยค่ะ ใครที่ไม่ชอบสุงสิงกับใครก็จัดเกาะของเราไป เขามีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก ทั้งออกแบบแต่งบ้านทำสวนตกปลาจับแมลง หรือจะคุยเล่นกับ เอ็น พี ซี ก็ได้ เอ็น พี ซี ในเกมนี้ไม่ธรรมดานะคะ บทสนทนาค่อนข้างดีเลย แถมเรายังสามารถตีตั๋วไปชวน เอ็น พี ซี มาอยู่เกาะเราเพิ่มได้ด้วย ไม่ต้องกังวลว่าจะเหงาเลยค่ะ ส่วนสายเฮฮาปาร์ตี้เพื่อนเยอะก็เล่นกับเพื่อนได้นะคะ ทั้งแบบ Local Friends เครื่องเดียวกันแบ่งจอยกันเล่น หรือแบบ Online Friends ที่เราสามารถติดต่อสื่อสารกับเพื่อนออนไลน์ได้สูงสุดถึง แปด คน บินข้ามเกาะไปหากันได้เลย อย่างตอนออยเล่นใหม่ๆเนี่ยวัตถุดิบไม่พอทำ quest ใช่ไหมคะ ออยก็ไลน์ไปบอกเพื่อนเลยค่ะ ว่าอยากได้เหล็กขอเหล็กหน่อย เพื่อนก็เปิดเกาะให้ออยบินไปหา แล้วก็เอาเหล็กที่เกาะเพื่อนมาใช้ได้เลยค่ะ สะดวกมากๆ แถมได้อวดเกาะอวดสไตล์การแต่งบ้านอวดสไตล์การแต่งตัวของแต่ละคนด้วยนะ ความเห็นออยตามที่เล่นมาเนี่ยออยก็ชอบนะคะ เรียกได้ว่าติดมากเลยค่ะช่วงนี้ ตื่นนอนมาก็ต้องมาขายของเก็บผลไม้ก่อนเลย แก้เบื่อได้ดีมากๆ ยิ่งถ้าเล่นกับเพื่อนหลายๆ คนเนี่ยทดแทนการออกไปข้างนอกได้ดีมากๆเลย แต่ถ้าเราไม่มีเพื่อนๆรอบข้างเล่นเลยเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเหงานะคะ เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่ม Facebook Animal Crossing Thailand มีสมาชิกมากกว่า สองหมื่น คนแล้ว อัปเดตกันอยู่ตลอดขายของกันเปิดเกาะกันเยอะแยะมากๆเลยค่ะ ซึ่งออยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มนะคะ ใครเจอก็เปิดเกาะให้ออยไปดอยของหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ มาถึงข้อสังเกตกันบ้างนะคะ เกมนี้ตอนเล่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะน่าเบื่อบ้างเพราะว่ายังไม่ค่อยมีอะไรทำยังบินไปไหนไม่ได้บวกกับเกมนี้อิงตามเวลาโลกแห่งความเป็นจริง บางอย่างเราต้องรอเป็นวันถึงจะสร้างเสร็จ ซึ่งเราก็ต้องรอจริงๆนะคะ แต่ออยก็มานั่งคิดนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องกักตัวยังต้องออกไปทำงานตามปกติเนี่ยเราจะยังอยากเล่นเกมที่ต้องใช้เวลานานๆ หรือว่าใช้เวลาตามชีวิตจริง แล้วก็ต้องใจเย็นๆแบบนี้อยู่ไหมนะสมมุติว่ากลับบ้านมาก็ค่ำแล้วอิงตามเวลาจริงสี่ทุ่มร้านค้าก็ปิดแล้วขายของไม่ทัน เกมนี้ก็คงจะไม่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เท่าไหร่ อีกอย่างที่ออยไม่ชอบในเกมนี้ก็คือเกมนี้ run โดยระบบการคุยกับ เอ็น พี ซี ไม่ว่าเราจะซื้อของขายของขยายบ้านทำภารกิจใหม่ๆ เราก็ต้องคุยกับ เอ็น พี ซี ซึ่งออยค่อนข้างจะเป็นคนใจร้อนนะคะ แล้วก็ขี้เกียจอ่านอะไรยาวๆ บางทีกดข้ามรัวๆๆก็พลาดอะไรไปเยอะเหมือนกันค่ะ ต้องกลับมาวนดูว่าเมื่อกี้เขาอธิบายว่าอะไรนะ เสียเวลากว่าเดิมอีก แถมเวลาเราบินไปเกาะคนอื่นทุกครั้งที่มีคนเข้าออกเกาะภาพก็จะตัดไป cutscene สนามบิน เพราะงั้นเวลามีคนเข้าออกเกาะเยอะๆเนี่ยเรียกได้ว่านั่งดู cutscene จนเบื่อไม่เป็นอันทำอะไรเลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของออยนะคะ ว่าถ้าไม่ต้องกักตัวอยู่บ้านก็คงไม่ซื้อมาเล่นค่ะ เพราะว่าเกมนี้มัน slow life ชักช้าไปหน่อยสำหรับออย แต่ว่านะตอนนี้เวลานี้ที่กักตัวอยู่หลังจากซื้อมาแล้วได้เล่นกับเพื่อนๆก็ถือว่าคุ้มค่านะคะ ก่อนจะจบคลิปออยขอพูดเรื่องราคาของเครื่อง Nintendo Switch หน่อยนะคะเผื่อใครที่ยังไม่มี Nintendo Switch แล้วอยากได้มาครอบครองเนี่ยจะได้ดูไว้ประกอบการตัดสินใจ เพราะว่าในช่วงนี้ทุกคนต้องกักตัวอยู่บ้าน Social Distancing เลยทำให้ทุกคนมีเวลาเล่นเกมมากขึ้นทำให้ราคาเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยก็พุ่งมากขึ้นเหมือนกัน รุ่นปกติตอนนี้ราคาไปเกือบเกือบแตะ สองหมื่น แล้วค่ะ ตอนออยซื้อมา flash sale เมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้ว ราคาแค่ประมาณ หมื่น บาทเอง ส่วนรุ่น Lite ราคาจากประมาณ หกเจ็ด พัน ตอนนี้ก็ไปเกือบหมื่น เกือบเท่าราคาของรุ่นปกติแล้วค่ะ อีกสาเหตุที่ช่วงนี้ราคาเครื่องขึ้นเยอะมากเนี่ยออยว่าตอนนี้ผู้ซื้อกลุ่มหลักๆ ไม่ใช่สายเกมเมอร์หนักๆ แต่เป็นสาย casual ที่หาเกมชิลๆเล่นฆ่าเวลามากกว่า สังเกตจากราคา พี เอส โฟร์ ที่ยังคงเหมือนเดิม บวกกับ พี เอส ไฟว์ ที่กำลังจะออกมาปลายปีนี้แล้ว หลายๆ คนเลยอาจจะกำลังรออยู่ ช่วงนี้ Nintendo Switch เลยเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ใครหลายๆ คน ใครที่อยากได้เครื่องช่วงนี้เนี่ยออยยังไม่แนะนำให้ซื้อนะคะ อยากให้รอให้ราคาลงอีกสักหน่อยจะคุ้มค่ากว่าค่ะ ยิ่งช่วงนี้เกมของเครื่อง Nintendo Switch มาแรงแล้วก็น่าเล่นมากจริงๆ อย่าง Ring Fit Adventure ที่ออยเคยรีวิวไป อันนี้ก็ขายดีมากจนขาดตลาด จากราคาประมาณ สามพัน ตอนนี้พุ่งไป เจ็ดพัน แล้วค่ะ โอ้โห คนอยากออกกำลังกาย from home กันเยอะมากนะคะ แนะนำให้ช่วงนี้เปิด YouTube แล้วก็เต้นตามออกกำลังกายตามกันไปก่อน ประหยัดด้วยค่ะ และอีกเกมที่เพิ่งเปิดตัวกันติดๆมาเลย ก็คือเกมที่เรารีวิวกันนี่แหละค่ะ Animal Crossing New Horizons เกมนี้มาแรงไม่แพ้กัน ราคาตลับจาก สองพัน ตอนนี้พุ่งไป สามพัน กว่าแล้ว ส่วนราคาแบบออนไลน์ออยซื้อมาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ แล้วก็ยังมีตัวเครื่องแบบ Animal Crossing Edition อันนี้ก็น่ารักมาก เสียดายที่ออยมีตัวเครื่องแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อมา ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ตอนนี้ขายกัน สองสาม หมื่นแล้วค่ะ แต่ก็น่ารักจริงๆ เครื่องเป็นสีขาว มีลายการ์ตูน จอยสีพาสเทล มีกระเป๋าใส่ลายใบไม้สวยมากๆเลย ราคามาแรงขนาดนี้ก่อนจะซื้อก็คิดดีๆก่อนนะคะว่าถ้าเราซื้อมาเราจะเล่นคุ้มไหม จะเล่นกี่วันเล่นแล้วจะเบื่อไหม แต่สำหรับคนที่มีเครื่อง Nintendo Switch อยู่แล้ว แล้วอยากจะเล่นนะคะ ช่วงนี้ออยแนะนำเป็นซื้อแบบออนไลน์ก่อน เพราะว่าแบบตลับตอนนี้ราคาสูงมาก ราคาแบบออนไลน์จะเป็นมาตรฐานแล้วก็โอเคกว่าค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องแล้วอยากจะซื้อมาเล่นเกมนี้โดยเฉพาะเนี่ยอยากให้คิดดีๆก่อนนะคะ อาจจะลองโหลดเวอร์ชั่นมือถือมาลองเล่นดูก่อนก็ได้ ชื่อว่า Animal Crossing Pocket Camp เรียกได้ว่าคล้ายๆเป็นเวอร์ชั่นทดลองของ New Horizon เลยค่ะ แต่ออยลองเล่นไปแล้วนะคะ เรื่องภาพกราฟิกฟังก์ชันต่างๆ ก็ยังต่างกันเยอะอยู่ แค่จะได้รู้ว่าเกมนี้เป็นเกมแนวไหนเฉยๆ ก็ลองโหลดมาดูได้ค่ะ ใครอยากให้ออยรีวิวเกมไหนหรือแนะนำเกมก็บอกกันได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี บ๊ายบาย